ไม่เป็นตัวละคร ที่สวยที่สุดในเกมแล้ว
Amazement at my embroidery.
รู้จักแช่แว็บไหมฮะ
รวมตัว กิลอัลยังไม่พอ
ลาก่อนครับวัยรุ่น ปัญหาเกิดแล้วเกิดจะจัดแล้วแบกไม่ไหวแล้วเว้ยเหี้ยตัวกูแตกแล้ว ไปสวยซะแล้วอุ้ย
I anticipate amazement at my embroidery.
ไม่เป็นตัวละคร ที่สวยที่สุดในเกมแล้ว เตียวเซียนนะครับผม ไปอลังการซะแล้วไปอลังการซะแล้วเตียวเซียน skin ใหม่ ราคา หนึ่งพันสองร้อย นะครับลดเหลือ เก้าร้อยสามสิบ บาทนะครับผมสามารถรับส่วนลดได้ด้วยนะครับภารกิจนะครับใครที่อยากจะได้ skin เตียวเซียนเราต้องไปเอาส่วนลดก่อนนะครับผมเล่นสามตาแล้วมันจะเหลือ หกเก้าเก้า อ่าราคาถูกลงจ้าโอเคเดี๋ยวผมไปเล่นแป๊บนึงอ่ะผมไปเล่นครบมาแล้วสามตานะครับก็รับไปเลยครับผมโอ้เข้าไป เรียบร้อย แล้วก็ตอนนี้นะครับมีกิจกรรมนี่นี่อันนี้เป็น rov Day นะครับวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้นะครับอย่าลืมนะครับเข้ามาสะสมแท่งไฟได้นะครับเพียงแค่ล็อกอินสะสมแท่งไฟนะครับผมครบสิบอันแล้วก็เอาไปแลก skin Butterfly ฟรีได้เลยนะครับผมไปไปรับชมคลิปกันเลย
ยินดีต้อนรับสู่ rov
เอ่อ
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
โอเคไป วิ่งไป เอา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 งงงงไม่ไก่ตาแตก มาดิมาดิหน้าตากูเหมือนกลัวมึงหรือไง
The goddess of
เปิดบัตรไปดิมาดิเอาเอารู้จักแช่แว็บไหมเฮ้งงอะดิไอ้แช่แว็บคืออะไรเดี๋ยวรีบตายแล้ว
Nice assisting.
กูแช่แบบไม่โดนวัยรุ่น ฝากไว้ก่อนเถอะมึงฝากไว้ก่อนเถอะ โอ้ผมแช่ไม่โดน อุ้ยมันอะมันมันลังกาหลังใส่ผมก่อนไม่งั้นผมแช่แว็บใส่แม่งแล้ว
We infuse heartfelt
รวมตัว
into the things we sow.
โอ้แสบอ่ะ
An ally has been defeated.
ข้างในอยู่ข้างในเฮ้ยตายเหรอ What? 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 โดนชุดเดียวตายเลยเหรอ
The iron defense line has disappeared. Send in the ballista.
แล้วกูเอาสุดบอกแล้วแล้วกูโป๊กสุด
Defeated.
โดนหอกโดนหอกหลบได้หลบได้
An enemy has been defeated.
Skill Ultimate
โอ้ซื้อไม่โดน
An enemy has been defeated.
Nice assist. Nice assisting.
แล้วกูเอ้ยต่อยไปไหน ตาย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 
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
โหคนแรง แรงชาติแรงชาติ skill ผมแรงชาติ
I'll be back with more threads.
เจอเส้นที่แรงแรงขนาดนั้นอะแล้วโอ้โห
An ally has been defeated.
support อย่าหิวอย่าหิวครับ support ปล่อยเป็นหน้าที่ของพวกผมเอง
No farewell will be said.
เรื่องคนก็ได้
รวมตัว
An ally has been defeated.
Use heartfelt passion.
ถอย
The things
Our Slayer Lane tower is under attack.
An ally has been defeated.
รวมตัว
อะไรโบนี่สัตว์รู้จักนะมึงแข็งบอเชื่อเตียวเซียนโกง
Childhood wish with skillful hands.
จังวะ ไม่มันแรงจังอะหรือว่าคือเกิดอะไรขึ้นอะแช่โดนไหม
Skill Ultimate ยังไม่พร้อม
ลาก่อนครับวัยรุ่น โอ้ยไอ้นี่แม่ง รีเฟกรีเฟกนี่เอาตายอยู่ดีครับ
An enemy has been defeated.
โปะ ลาชัดไม่ได้
Double kill.
เดี๋ยวจะหาว่าโปแล้ว
Nice assist.
หนูจะต่อยหนีได้ไหม ไอหิน มันกัดมันกัดมันกัด โอ้ยนี่มันไม่ทันไอ้นี่ขัดไอตีผมก่อนว่ะ
Defeated.
No farewell will be said. Tonight is
โอ้ทำอะไรกันวะเนี่ย
Onslaught. Enemy bloodbath.
โอ้ยกูสวยไปด้วยเลยเนี่ย ปัญหาเกิดแล้วเกิดจะจัดแล้ว กูทำขนาดนี้เกมกูตาม ถามจริง เกมผมตามเจยังไง
The goddess of needlepoint. She's dear
ตาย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 
Tower is under attack.
Your tower has been destroyed.
ผมทำได้แค่นี้อ่ะ จริงๆมีแรงแค่นี้
An ally has been defeated.
อ่ะ
Nice assisting.
An enemy has been defeated.
ถ้ามาโดนแช่มันตายอยู่แล้ว
Your tower has been destroyed. You have defeated an enemy.
Wrapped within.
แบกไม่ไหวแล้วเว้ยเหี้ยตัวกูแตกแล้ว
Oh my god!
เฮ้ยแก
No farewell will be said.
สู้
Tonight is about reunions.
เดี๋ยวค่อยเช็คที่ยา ไม่ไม่ไปไม่ได้ยานี้ไปไม่ได้ผมถ่ายผมเล่นไม่ได้ยานี้ เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้ ไอ้นี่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 ไหนดูข้างคาวหน่อยข้างคาวหน่อยไอ้สไปเดอร์แมนอะสไปเดอร์แมนหลุดได้
Nice assist.
เฮ้ตายอยู่ตายอยู่
Defeated.
พิกซี่ตายอยู่
You have defeated an enemy.
โอ้ย
An ally has been defeated.
นี่ยังลำคีบอยู่อีกโดนล้อมแล้วโดนล้อมแล้วเนี่ยมึงเห็นเพื่อนไหมเนี่ยเฮ้ย
Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
เฮ้ย
Destroyed. An ally has been defeated.
เฮ้ย
Your team has destroyed.
I can't wait to thread anew.
สวยสลิมสวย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 สลิมสวย
Infinite Slayer has been defeated.
เดี๋ยวต้องเล่นหน้าสลิมคือถ้าผมคอมโบดีๆไหวสลิมตอนนี้มี ของแล้วแต่ก็ยังน้อยอยู่ดี
Every piece of time-worn clothing has a
The enemy Infinite Slayer is pushing.
Enemy legendary.
ถอยมาหน่อยได้ไหม
Our base tower is under attack.
อย่าอย่าอย่าเชี่ยเสียออฟหรือเสียฟิกดีวะแม่ง เชี่ยฟอเรนมึงกลับมาสักทีโอ้ยจับ
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ไม่มีประโยชน์ก็หายี่อะไรทำสักอย่างอ่ะไม่ยาก
Nice assisting.
Executed.
ถามจริง ผมนึกว่าแบบ อึกที่สามหมดแล้วไม่ยังอึกอึกสุดท้ายอีก เอากูจนตายจนได้
เลนมังกร ระวังด้วย
ถามจริงตายแบบ นี้
Our base tower is under
ดัง
เคลียร์คลิปเลน
attack.
Dark ที
กูจะเกิด
I can't wait to thread anew.
คืออ้อยมันก็เป็นตัวปัญหาสำหรับ carry อะนะใครเล่น carry ก็จะแบบไม่ค่อยชอบอ้อยอยู่แล้ว เมื่อกี้ผมแช่โดนอ้อยปุ๊บก็คือจบเลย ถอยมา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 เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้
An enemy has been defeated.
ถอยมาเล่นไม่ได้
An ally has been defeated.
โจมตี
Gracefully, the goddess granted me my childhood wish for skillful hands.
An ally has been defeated.
Our base tower is under attack.
Your tower has been destroyed. You have been defeated. An ally has been defeated.
กากชาติตัวกากชาติ skin ก็ถือว่าสวยดีอ่ะเออตัวก็โกงดีอะเลยทีมกูเนี่ยไม่มีคนเลย โอเคก็อย่าลืมแล้วกันมันมีกิจกรรมนะครับผมรับ skin ฟรีนะครับเป็น อาร์ วี Day นะครับแค่คุณสะสมแท่งไฟวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้นะครับผมก็รับ skin Butterfly ฟรีไปเลยนะครับผม ส่วนเตียวเซียนเนี่ยก็อย่าไปลืมเล่นก่อนซื้อล่ะเพราะว่าเล่นสามเกมเนี่ยมันลดเหลือแค่หกเก้าเก้าเท่านั้นเองครับเจอกันคลิปหน้าครับไปเลยทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ